เมื่อก่อนที่ผมจะมารับเชื่อ กับเจ้า ผมมารับเชื่อครั้งแรก วันแรกวันที่ 7 มิถุนายนปี 63 ก่อนที่ผมจะรับเชื่อ ชีวิตผม ประสบปัญหารุมเร้าไปด้วยทั้งหน้าที่การงานและ การเงินหนี้สินอะไรรุมเร้ามา ตลอด จน ไม่รู้ว่าจะ คุยกับใครปรึกษากับใคร เพราะว่าตอนนั้น ผมก็อยู่กับคุณหน่อยคือแฟนของผม ปรึกษากันแล้วก็อยู่กันสองคนปรึกษาแล้วก็มีลูกชายสองคน แต่ลูกก็ไปเรียนหนังสืออยู่พักอยู่ข้างนอกมีลูกคนเล็กอยู่ด้วย แล้วตอนปลายเดือนพฤษภา มีเจ้าหนี้มาเร่งรัดหนี้สินอะไรให้ ผมบังคับให้ผมจ่ายทั้งหมด ผมก็บอกเขาว่าผม หาเงินไม่ได้ไม่มีอะไรขอให้ผ่อนจ่ายได้ไหมงั้น แล้วพอดีประมาณ ต้นเดือนมิถุนา เขาไปคุยกับ ไปที่บริษัท แล้วเจ้าที่บริษัทเขาไปคุยอะไรก็ไม่รู้ครับเขาบังคับให้ผม จ่ายก่อนวันที่ 20 มิถุนา แล้วผมก็ มาเล่าให้คุณหน่อยฟังพอดีคุณหน่อยเขามา เข้ามารับเชื่อก่อนผม1อาทิตย์ประมาณต้นเดือนมิถุนา แล้วคุณหน่อยก็ ไปเล่าให้คุณ อาจารย์ถาวรฟัง แล้วอาจารย์ ถาวรก็ฝากคุณหน่อยบอกว่า งี้คุณวิทย์ต้องมาที่โบสถ์และมา รับเชื่อและมาเล่าให้ประสบปัญหาชีวิตให้พระเจ้าฟัง ผมก็มา <laughs> ผมก็ไม่คิดอะไรผมก็คุณหน่อย มาชวนผม มาบอกว่า พ่อต้องไปเข้าโบสถ์แล้วนะอย่างนี้ผมก็เลยว่าตัดสินใจมาแล้วก็รับคำเลยแล้วก็มาวันแรกวันที่ 7 มิถุนายน พอมารับเชื่อแล้วก็ ผมจำได้ว่าท่านอาจารย์สว มาสอบถามผมว่า เป็นไงบ้างคุณวิทย์ผมก็เล่าไปอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่า แล้ว ท่านอาจารย์สวก็ มีประโยคเล่าตรงบอกผมว่า ไม่เป็นไรให้วางใจกับพระเจ้า พระเจ้ารับรู้แล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะจัดสรรให้ แต่ผมก็กลับไปบ้านผมก็ไม่คิดอะไรแต่ว่ามันมีสักแวบหนึ่งขอโทษอาจารย์คือที่จริงเขาบอกว่าไม่ให้มีอะไรทำไมกับ พระองค์ผมก็เลยแต่ผมมีความคิดแวบขึ้นมา มันก็ เขาจะจัดสรรยังไง ผมก็คิดไม่ออกว่า แต่ได้รับการหนุนใจจากอาจารย์ ถาวรบอกว่าจงวางใจพระเจ้าและจงอย่า ไปคิดอะไรมากจงวางใจ ผมก็ วันที่8ผมก็ไปทำงานตามปกติผมก็ไปทำงานเพราะว่าเมื่อก่อนก่อนที่วันที่7ที่จะมารับเชื่อนี่ ทุกวันอ่ะเขาจะโทรมาทุกวันโทรมาบางวันก็รับบ้างวันไม่รับบ้างแล้วก็โทรเข้าบริษัท จากวันที่8แล้วเรื่อง เสียงโทรศัพท์มันหายครับ จน บางครั้งผมให้เพื่อนร่วมงานลองโทรเช็คเข้าโทรศัพท์ผมว่ามันเสียหรือว่าไง จนผ่านไปอาทิตย์แล้วก็ อาทิตย์ที่2วันที่14ผมก็มาโบสถ์ตามเนี่ยแล้วก็วันอาทิตย์ต่อไปแล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งผมก็เจอผมคือทุกวันนะผมเจออาจารย์ถาวรทุกวันแต่ว่าอาจารย์ถาวร คุยกับผมว่า ถ้ามีโอกาสเขาขอคุยกับคนที่โทรศัพท์ มาโทรมาหาผมทุกวันเนี่ยได้ไหม ผมก็มีอยู่วันหนึ่งประมาณวันที่15-16อะไรเนี่ยครับ เขาโทรมาแล้วผมบอกว่า ขอเวลา10 นาทีได้ไหมเดี๋ยวผมโทรมาใหม่ ตัดสินใจ วางโทรศัพท์แล้วก็ยืมมอเตอร์ไซค์เพื่อนที่ร่วมงานพอดีบริษัทที่ทำงานไม่ไกลจากร้านอาจารย์ถาวรผมก็เลย คือโกหกเพื่อน บอกว่าลูกกลับมาบ้านเข้าบ้านไม่ได้แต่เอากุญแจให้ลูกก็เลย มา ที่ร้านอาจารย์ถาวรแล้วเขาโทรมาถึงพอดีกำลังกลับรถ ผมก็เลยบอกว่าคือสายรอแป๊บเดียวครับพอดีจะมี ญาติผมคุยกับคุณด้วยผมก็เลยให้อาจารย์ถาวรคุยให้ แล้วก็ เขาก็จะยืนยันอย่างนั้นแต่ว่าอาจารย์ถาวรก็ พอคุยเสร็จอาจารย์ถาวรก็อธิษฐานให้แล้วก็ พอวัน20เป็นวันเสาร์ เช้าวันเสาร์20ไปทำงาน คือทางผู้จัดการฝ่ายบุคคลเขาก็บอกว่า ตอนสายๆเดี๋ยวเขาจะ ให้ไปพบกับ หุ้นส่วนบริษัท คือ คนที่กลัว โทรตังมานี่นะเขาโทรเข้าบริษัทอะไร ผมก็โทรบอกคุณหน่อย คุณหน่อยก็โทรหาอาจารย์ถาวรปุ๊บ แล้วในไลน์กลุ่มมันจะมีบอกว่าให้อธิษฐานหนุนใจกันให้ ว่าคุณวิทย์ประสบปัญหาอย่างนี้ วันนั้นทั้งวันนะครับทำงานรอที่ เจ้าที่เขาจะโทรมาหาเราก็ทำไป ดูโทรศัพท์ไป แต่เงียบไม่มีใครโทรมาหาเลยจน วันที่21ไปทำงานเราก็ไปสแกนนิ้วเราก็แลดูห้องเขา ทุกวันแลทุกวันจนทุกวันนี้ก็เจอกันก็ยิ้มเฉยๆแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรเรื่องนั้นแล้วครับ จนทุกวันนี้ ก็จากแล้วก็คือ นี่แหละคือพระเจ้าเขาจัดสรรเขา ทำผมก็เลย เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะรับเชื่อนี่ชีวิตนี่ อยู่คือไม่เป็นสุขอะครับ หลับก็ไม่อยากหลับตื่นแล้วก็ไม่อยากตื่นเลยคือเวลาตื่นไม่อยากตื่นก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ทุกวันทุกวัน แต่เดี๋ยวนี้ ชีวิต ได้รับสันติสุขมากครับคือ ครับ แล้วผมก็จะสัญญาว่าจะ เป็นผู้รับใช้และจะเดินตามพระเจ้าแล้วก็ เป็นลูกพระเจ้าที่ดีตลอดไปครับ